ความเร็วตอนนี้ประมาณ 120 เกือบ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อันนี้เป็นซุปเต้าหู้อ่อนนะ
ความพิเศษก็คือเจ้าของร้านมาย่างให้ทานนี่นะครับ สวัสดีครับลุงฝนคนบ้านนอกนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดหนองคายอีกแล้วครับ จังหวัดหนองคายนี่จะไปเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกไปนอนที่ใต้สะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ แต่รอบนี้ จะไป ทดสอบรถนะครับว่า อัตราการกินน้ำมันของรถเนี่ยกี่กิโลลิตรนะครับ เพราะมีหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับ ก็ถามมาลุงฝนก็ไม่เคยทดสอบสักทีนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมันกินน้ำมันมากขนาดไหน เวลาที่เราใช้งานจริงนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาก็ ใช้อย่างเดียว ยังไม่ได้ทดสอบ วันนี้ก็จะมาทดสอบด้วยการเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งจากภูเวียงไปหนองคายก็จะ มีระยะทางประมาณ ไปกลับนะครับประมาณ 360 กิโลนะครับผม ซึ่งก็จะผ่านจังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ขึ้นเขาตรงหนองบัวลำพู แล้วก็ไปที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็เข้าไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็วันนี้ จะไป กินข้าวร้านอาหารเกาหลีนะครับ ร้านปิ้งย่างเกาหลีของน้องชายนะครับ ซึ่งเขาไปเปิดร้านใหม่ บอกว่าอยู่ที่ริมโขงนะครับ เคยไปทานรอบหนึ่งแล้ว อร่อยมากนะครับ แต่ตอนนี้เขาย้ายร้านก็เลยจะไปฉลองร้านใหม่นะครับ ไปลองดูว่าจะอร่อยมากกว่าเดิมไหม เดี๋ยวตอนนี้เราจะเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อน นะครับ แล้วกลับมาก็จะมาเติมอีกทีหนึ่งเพื่อจะมาคำนวณว่าเราใช้น้ำมัน ไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับ มาเช็คหน้าจอมอนิเตอร์ของรถนะครับ บอกว่าน้ำมันเต็มถังรถคันนี้วิ่งได้ 693 กิโลเมตร แล้วก็เราไปตั้งค่าการเดินทางของทริป A นะครับ ว่าทริปนี้ไปกลับเนี่ยระยะทางกี่กิโลนะครับ แล้วก็มาเติมน้ำมันอีกทีว่าใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผู้โดยสารครบทีมนะครับ มีอาม่า มีลูกสาว มีลูกชาย แล้วก็มีป้าน้องนะครับผม เป็นภรรยาของลุงฝนนั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับหนักอยู่ที่ 3,000 กิโลนะครับผมตอนที่แจ้งกับทางขนส่ง ถ้ารวมผู้โดยสารแล้ว แล้วก็รวมกับน้ำที่บรรทุกมาด้วย 140 ลิตร ก็จะบวกลบไปประมาณ 3,300 กิโลนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,300 ซีซีนะครับ 130 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็ระบบเกียร์เป็น semi-auto เคยเล่าไปแล้วในคลิปขับรถบ้านยากไหมนะครับ ก็มี หลายๆคนถามอีกเหมือนกันครับว่าเกียร์ semi-auto มันเป็นยังไง เกียร์ semi-auto มันก็จะคล้ายๆกับเกียร์ออโต้แต่เวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์ไปใช้แบบเกียร์ธรรมดา มันจะทำได้เร็วกว่าเกียร์ออโต้แค่นั้นเองครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลย คือไม่มีคลัตช์ขับเหมือนเกียร์ออโต้ นะครับผมก็คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ คลิกไปด้านข้างนะฮะคลิกไปด้านข้าง เปลี่ยนเกียร์คลิกกลับมา โดยไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเข้าจังหวัด ตัวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เราเดินทางมาแล้วทั้งหมด 76 กิโลเมตรนะครับ ออกจากตัวเมืองมาก็จะมาเจอสี่แยกนะครับนี่เลี้ยวขวา จะไป อุดรนะครับ เราจะขึ้นเขาลูกข้างหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่ เป็นเขตกั้นระหว่างจังหวัด หนองบัวลำพูกับจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลังจากลงมาจากเขาแล้วนะครับ ก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ วิ่งสบายสบายเรียบยาวไปเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถใช้ความเร็ว ของรถได้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ขับอยู่ เดี๋ยวนะครับให้ดู ความเร็วตอนนี้ประมาณ120เกือบ130กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ที่ทำได้ ซึ่ง รถบ้านของลุงฝนคันนี้นะครับ เขาจำกัดความเร็วไว้ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราวิ่งขึ้นไปถึง130เมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเตือน จะมีไฟเตือนว่าให้เราลดความเร็วทันทีนะครับตอนนี้ ส่วนเรื่องปัญหาการโยกการโค้งของตัวรถก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าช่วงล่างได้เปลี่ยนเป็นแบบถุงลมแล้ว ก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ไป ซึ่งทำความเร็วได้สบายสบายถ้าเกิดว่าเราขับทางไกลแล้วเป็นทางเรียบยาวไปแบบนี้นะครับ ถนนเส้นหนองบัวลำพูหลังจากภูเขาไปถึงอุดรธานีเนี่ยเป็นถนนเส้นที่สวยมากเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผิวจราจรก็เรียบดีครับ ก็มีบ้างบางจุดนะครับ ที่ขรุขระแต่ก็น้อยมากนะครับ แล้วก็มีต้นไม้อยู่สองข้างทางนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ เป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่หนองคายแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน 123ฮันนาทูนเซ็ตนะครับ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีนะครับ แล้วก็ มีเมนู signature อยู่หลายเมนูเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ร้านมาเปิดใหม่อยู่ตรงริมโขงพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาทางหนองคายนะครับ ร้านนี้แนะนำเลยอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวรอคิวตอนบ่าย 2เพราะว่าผมจองโต๊ะไว้เจ้าของร้าน จะเป็นคนมาบริการย่างให้กับลูกค้าเองทำไมเจ้าของร้านอยากมาย่างให้ลูกค้า เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะรู้ว่า หมูสามชั้นควรย่างเท่านี้พอดีกิน เนื้ออันนี้ควรย่างเท่านี้พอดีกินนะครับ เขาจะ จัดการให้เลย นะครับ ลองเดี๋ยวเราเข้าไปกินเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเดินทางมาจากภูเวียงนะครับ เดี๋ยวดูจากการคำนวณของรถยนต์นะครับ ที่เราจะมาทดสอบกันว่ามันใช้น้ำมันไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เดินทางมาทั้งหมด 181 กิโลเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 7.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เราเดินทางเฉลี่ย 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดินทางมาใช้เวลาจากภูเวียงมาถึงหนองคายใช้เวลา 3 ชั่วโมง 20 นาทีโดยประมาณนะครับ ขากลับไปถึงภูเวียงจะไปเติมน้ำมันกันอีกที จะได้เฉลี่ยดูอีกรอบนึงว่าเราใช้น้ำมันจริงๆเนี่ย กี่กิโลลิตรนะครับ กับน้ำมัน 30.49 บาท แนะนำ เจ้าของร้านน้องอาร์ตนะครับผม เป็นเจ้าของร้าน 123 ฮันน่าทูเซตใช่ไหมอยู่หนองคาย
ใช่ครับ ริมโขง
ริมโขงนะครับร้านนี่ยังไม่เปิดเป็นทางการเรามาประเดิมก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ด้วยเมนูพิเศษมา วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้าง
ข้าวยำนะครับบิบิมบับนะครับ
อันนี้เป็นข้าวยำครับ
ข้าวจะมีประกอบด้วยผักหลายอย่างครับ มีไข่มีซอส วิธีกินต้องคลุกให้เข้ากันก่อนครับ
ดูนะ วิธีกินต้องคลุกให้เข้ากันก่อน ใครจะเป็นคนคลุก
แตงไท
แตงไทยก็แล้วกัน
ย
ไป
เมนูนี้เกิดมาจากของเหลือในตู้เย็น
ต่อไป
อ๋อ
ของคนเกาหลีเขานิยมทำกัน
เมนูนี้มัน
มีผักมีอะไรเหลือในตู้เย็นก็มาใส่แล้วคลุกกินเลย
ใส่ได้
เป็นอะไรที่กินได้ง่ายครับ
เมนูของเหลือนะครับ
<laughs>
รายการต่อไป
ครับก็มีปิ้งย่างนะครับเป็นหมูสามชั้นครับมีสันคอ
ปิ้งย่าง
ผักเราเป็นผักออร์แกนิกนะครับ เป็นปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะครับเรามีใบรับรองจาก Organic Thailand ด้วย
อ๋อ
ของเรา สวนเราโดยเฉพาะเลยแล้วก็พวกอาหารทุกอย่างเราจะไม่แช่ฟรีซครับจะเป็นของสดวันต่อวัน ถ้าของแช่ฟรีซมันจะ กระด้างไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนาะ
ใช่ครับทุกอย่างเราคัดมาหมดเลย
สำหรับอาม่าพวกเนื้อพวกนี้ก็ไม่เหนียวกินได้เพราะว่าเคยมากินรอบนึงแล้วอร่อยมาก
<laughs> กินได้
คราวนี้จะต้องอร่อยมากที่สุดนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยทีนี้ วันนี้เราเตรียมชุดนี้แล้วก็มีอะไรเพิ่มอีก
เดี๋ยวมีกิมบับครับเป็นข้าวห่อสาหร่าย คล้ายๆซูชิ เอาเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้คิมบับนะครับ
อ่า
คิมบับปูอัดแฮม
อันนี้ คิมบับ ปูอัดแฮม
ในเกาหลีก็จะไม่มีไส้นี้ครับเพราะว่าเราคิดค้นเอง
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับเป็น signature เนาะ
ร้านเราเป็นเกาหลีไทยสไตล์
อ่า
ปรับรสชาติแล้ว
อาม่ากินเลยอาม่าหิวอาม่าชิมก่อนเลยอาม่า ครับตามสบาย ไม่มีพิธีอะไรทั้งนั้นพิธีคือมากินอย่างเดียว
มาไกลมาก
มา
ก็
จองตั้งแต่ได้ข่าวว่าจะย้ายร้านเราจองไว้ก่อนเลยแต่ก่อนร้านนี้จะมีอยู่แค่โต๊ะเดียวนะครับคือทำโต๊ะเดียวความพิเศษก็คือเจ้าของร้านมาย่างให้ทานนี่นะครับ
ก็ทุกเมนูเราจะไม่ใส่ผงชูรส
อ่า
ใส่ผงปรุงรสสมัยใหม่
อ่า
เราจะทำเป็นน้ำสต๊อกเข้มข้นครับมาทำกับข้าว
ทุกเมนูไม่มีผงชูรสและพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนาะทุกอย่างในร้านทำเองหมดเลยตั้งแต่โต๊ะเก้าอี้อันนี้ก็ทำเองนะ
ครับ
คือทำเองทั้งหมดเลย
ตกแต่งภายใน
ตกแต่งภายในเองทั้งหมดเลย ไม่ได้จ้างถือว่าสุดยอดมากครับใส่ใจรายละเอียดทุกรู้ทุกรายละเอียดของร้าน
เอาจริงไม่มีเงินจ้างครับ อยากจ้างอยู่
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราทำเองได้นะมันถูกใจเราเนาะอาร์ตเนาะพี่ว่า
ครับ ตอนนี้เป็นหมดแล้วครับเดินไฟก็เป็นหมดแล้ว
แอร์นี่คงไม่ติดเองนะ
มีแอร์อย่างเดียวทำไม่เป็น ทำเองก็ภูมิใจครับ
เออสุดยอดเลยทำเลก็ดีนะ
ตอน
ครับ
เพราะว่า
ตอนบ่ายๆเย็นๆเนาะ
อยู่ เย็นๆก็ เดินริมโขงพอดีแต่ว่ากลางวันเนี่ยมันจะร้อนหน่อยเนาะ
ร้อนครับ
ไม่หน่อยแหละร้อนร้อน
ตอนเย็นคนมาเดินเยอะมากครับคนมาออกกำลังกายเยอะครับเส้นเลือด
เออ อืม
กิมจิก็มีโปรไบโอติกทำให้ย่อยอาหารท้องไม่อืดครับย่อยอาหารได้ง่าย
อืม อืมอืม
อันนี้
ตัวหัวไชเท้าดองก็มีสรรพคุณ
กินบับกินบับ ใช่
ไล่ลมไล่แก๊สในกระเพาะเวลาเรากินเนื้อเยอะๆอาหารเป็นยาเกาหลี
อืม อืม
อืมอร่อยมากเลยเนี่ย
อืม
เราจะปรุงไม่ค่อยเยอะครับให้มันชูรสชาติวัตถุดิบ
อืม
ผักแต่ละอย่างจะมีรสชาติของมัน
อืม
ผสมรวมกัน วิธีการปรุงอาหารของที่ร้านนี่จะคล้ายๆญี่ปุ่นครับจะใช้วิธีคล้ายๆญี่ปุ่นวิธีทานของทางร้านนะครับเอาหมูสามชั้นนะครับใส่ผัก
แนะนำ อืม
ใส่ผักสลัด
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ใส่กิมจิหัวไชเท้าดองแล้วก็น้ำจิ้มตัวสีส้มนะครับ original ของทางร้าน
อ่ะ เอานี่มาหนึ่ง ใส่กิมจิเนาะ
ครับ
อ่า ใส่กิมจิ
เท้าดอง
หัวไชเท้าดอง
แล้วก็สามชั้น
อ่า แล้วก็สามชั้น
แล้ว ก็น้ำจิ้มตัวสีส้มครับใส่กระเทียมใส่พริกด้วยก็ได้ครับถ้าชอบ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรครับอาร์ต
อ๋อนี่คือมันฝรั่งครับ
อ๋อใส่พริกนะ
เดี๋ยวต้องรอให้มันใสๆก่อนครับ
น้ำจิ้มสีส้มคืออันนี้ ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับเป็นวิธี กินของทางร้านนะครับ
กิมจิเราก็ทำเองครับทุกอย่างทำเองกิมจิก็
อืม อ่ะ อืม
เครื่องเคียงทุกอย่างทำเองหมด
อืม
น้ำจิ้มก็ทำเอง
อืม
เหลือแต่หมูจะเลี้ยงเองนะเนี่ย
อืม
ซุปเต้าหู้อ่อนครับ
น่า
ของตัวไหน
อันนี้เป็น ซุปเต้าหู้อ่อนนะ เป็นไงอาม่า ก็มาครับอาม่าเอาราบมากเลยครับอาม่าโอเคโอเค โอเคโอเคเยี่ยม พูดไม่ได้เพราะว่าเต็มปากอยู่นะครับเนี่ยอาม่า
คือเครื่องเคียงนี่เราสามารถเติมได้ไม่อั้น
ไม่มีชาร์จ เติมฟรีครับเพราะว่าทางร้านทำเองกิมจิทำที10-20 โลเลย
มากัน5คน กินหมูเซตใหญ่ แล้วก็มีรายการเพิ่มอีกตั้ง3อย่างเซตนี้อยู่ที่ 1,286 บาท ถูกมากครับ และอิ่มถึงนี่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องอาร์ตมากนะครับที่ดูแล ลุงฝนคนบ้านนอกเป็นอย่างดีขอบคุณมากนะครับอาหารอร่อยมากรอบหน้าเราจะมาเจอกันอีกนะครับผมวันนี้ขอตัว กลับก่อนไปเราอิ่มแล้วกลับบ้านได้ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ จะเดินทางกลับ อำเภอภูเวียงกันเลยนะครับผมระหว่างที่เรากำลังจะกลับก็จะขับรถชมวิวริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ภูเวียงกลับมาเติมน้ำมันเพื่อเช็คว่าใช้น้ำมันไปทั้งหมด กี่ลิตรนะครับเราเดินทางไป ทั้งหมด ตรงนี้นะครับ361 กิโลนะครับระบบรถเนี่ยบอกว่าเราใช้น้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองนี้อยู่ที่8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่า รถจะคำนวณถูกต้องหรือเปล่านะครับ ระยะเวลาในการเดินทางเฉลี่ย 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเดินทางทริปนี้ทั้งหมด 6 ชั่วโมง 31 นาที เดี๋ยวรอ พี่ใหญ่เขาเติมเสร็จแล้ว เราจะเข้าไปเติมดูว่า เราจะใช้น้ำมันทั้งหมดไปกี่ลิตรนะครับผม
เอา นี่แหละพอแล้ว จาก 1,530
ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 50 ลิตร 50 ลิตร เราวิ่งไปทั้งหมด กี่กิโลนะ
361 กิโล
361 กิโล 361 หารด้วย 50 เท่ากับลิตรหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 7.22 กิโล เราจะคำนวณกิโลละกี่บาท เอา 30.49 หารด้วย 7.22 ก็ตกกิโลละ 4 บาท 22 ตังค์ ก็จบทริปทดสอบ การกินน้ำมันของรถบ้านของลุงฝนคนบ้านนอกนะครับ ก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงฝนคนบ้านนอกด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ